กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้สาวธาตุยังอยู่บ้านที่ประเทศตุรกีอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งเนื่องจากว่ามื้อนี้ก็ได้ออกไปเฮ็ดคลิปซั่วกุ้งสดเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่เมล็ดกระถินให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน คือที่สาวธาตุได้ลงคลิปไปในวันนี้นี่เองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวธาตุสิมาบอกว่า อีกประมาณ 3-4 วันเนาะจ้ะพี่น้อง บ่แม่น 3 วัน 4 วัน สาวธาตุก็สิได้เดินทางไปอิสตันบูลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปอิสตันบูล เพื่อที่ว่า <coughs> สาวธาตุหั้นยังบ่ทันได้ไปเที่ยวอิสตันบูลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวธาตุไปอิสตันบูลเนื่องจากว่าสาวธาตุสิรอขึ้นเครื่องจากอิสตันบูลกลับบ้านที่ประเทศนอร์เวย์นั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้มีโอกาสเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าคุณสาก็เลยได้วางแผนไว้ว่า กะซั้นเฮากะซื้อตั๋วเครื่องบินจากออดานา จากบ้านของเฮาเองเนาะจ้ะ ซึ่งไปจากอิสตันบูลไปเที่ยวเนาะ เมืองหลวงของประเทศตุรกีนี่เองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ สาวธาตุกะสิได้อัปเดตลงคลิปให้ FC ทุกๆ ท่านที่เข้ามาตามและรับชมนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ จนนู่นแหละ จนสาวธาตุได้ขึ้นเครื่องกลับประเทศนอร์เวย์นู่นแหละเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุก็สิเฮ็ดเป็นคลิปเป็นตอน เป็นขั้น เป็นอันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะจ้ะพี่น้อง และก็สิมี สาวธาตุสิอัปเดตว่า แต่ว่าไอ้คลิปมื้อที่ว่าฝนตก สาวธาตุบ่ได้ลง สาวธาตุเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ลงพุ้นน่ะ สาวธาตุย้อนกลับไปเบิ่งแล้วมันบ่ดี สาวธาตุก็เลยได้สเลตออกเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้ลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งแล้วมันแบบเปิดแสงปานใดมันก็ยังอึมครึมอยู่นะพี่น้อง สาวธาตุก็เลยบ่ลงเนาะจ้ะ สองคลิปนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะพี่น้องที่บ่ได้ลงคลิปของวันฝนตกนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ก็บ่เป็นหยัง สาวธาตุยังมี ที่นี่ยังมีของดีให้พี่น้องได้รับชมกัน เพราะว่าพรุ่งนี้สาวธาตุสิเฮ็ดคลิปไปซื้อเมล็ดผักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ และก็สิไปซื้อพวกข่าตะไคร้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยู่เมโทรเนาะจ้ะพี่น้อง ร้านอาหารไทยนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเอเชียทั้งหลายแหล่เพิ่นกะที่มาอาศัยได้อยู่ประเทศตุรกีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ โซนสาวธาตุอยู่ อย่างเช่น ออดานา และกะอันนานา และกะไอ้จังหวัดใกล้เคียงนั่นเองเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิมาซื้อเป็นฟิลิปปินส์เอ้ย ฟิลิปปินส์ส่วนมากเนาะจ้ะพี่น้อง ฟิลิปปินส์ แล้วก็รองลงมาก็ไทยเนาะจ้ะ อันดับต้นๆ เลยจะจีนจ้ะพี่น้อง คนจีนก็ใช้ซอสอันเดียวกันกับเฮานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งจะว่าเอเชียนั่นจะไปซื้อพวกเกี่ยวกับซอส ผงชูรส น้ำปลา มาม่า หรือเส้นเล็กแห้ง หรือว่าเส้นขนมจีนที่สั่ง อยู่นี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้เอย เป็นผักหอมป้อม หอมซี่ หอมบัว เพิ่นไปซื้ออยู่นี่จ้ะ บ่เป็นถั่วงอกสดเอยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาหารทะเลทุกอย่างอยู่ในหั้นมีเบิดครบเซตเนาะจ้ะพี่น้อง ยกตัวอย่างเช่น อาหารนอร์เวย์ของเฮาก็ต้นๆ เลยนะจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่นปลาล็อกซ์เนาะจ้ะ ก็มาแต่พุ้นเนาะจ้ะ หมึกยักษ์ก็มาแต่พุ้นเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นพวกกะพงแดงกะพงขาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพิ่น เอ้ย ทับทิม บ่แม่นกะพงแดงเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัย ปลาทับทิม ทับทิมแดง ทับทิมขาวเนาะจ้ะ เพิ่นมีให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่ำสิกินมีเด้อพี่น้อง รอดอยู่นี่เนาะจ้ะ คันผู้ใดคิดว่าสิบ่มีอาหารเครื่องปรุงนู่นนี่นั่น หรือซอสนู่นนี่นั่น อยู่ที่เมโทรเพิ่นมีให้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสาวทาสก็สิเฮ็ดไอ้คอนเทนต์อิหยัง สาวทาสยังคิดบ่ออก แต่ที่แน่ๆ น่ะ ที่รู้เลยตอนเช้า ตอนเช้า เช้าๆ ประมาณ 9 โมง 10 โมง สาวทาสก็สิออกไปหาเลาะซื้อเมล็ดพันธุ์ผักเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสจะซื้ออยู่นี่ให้เสร็จแล้วก็จะเอากลับไปปลูกที่นอร์เวย์เนาะจ้ะ ที่นอร์เวย์ก็เยอะแยะเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบางชนิดเพิ่นก็บ่ได้มีเนาะจ้ะ ให้เฮาอยู่ทางพุ้นโซนพุ้นเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหน้าร้อนน่ะมันมี สาวทาสสิซื้อเมล็ดผักที่แบบว่าพวกสลัดเนาะจ้ะ เป็นพืชที่แบบว่าระยะสั้นพี่น้อง เพราะว่านอร์เวย์น่ะ หน้าวินเตอร์นะ ระยะหน้าวินเตอร์หน้าหนาวน่ะจะหลายกว่าหน้าร้อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งสาวทาสก็ได้เบิ่งเอาไว้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าสาวทาสสิซื้อมีเมล็ดพันธุ์ผักอิหยังแด่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวทาสไปเบิ่งแล้ว เพราะว่ามื้อนี้สาวทาสก็ได้ไปซื้อของเล็กๆ น้อยๆ ให้ลูกหลานในบ้านเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซื้อพวกลิปสติกให้พี่สาว ซื้อพวกของใช้ต่างๆ ในบ้านเรือนนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ซึ่งอาศัยอยู่ใช้กินนี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็ได้มีความสุขหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเนื่องจากว่าจะอีกจะบ่กี่มื้อสาวทาสก็สิได้ไปเมืองหลวงของประเทศตุรกีแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เหลืออีกอาทิตย์กว่าๆ สาวทาสก็สิได้กลับบ้านประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปทำหน้าที่ของสาวทาสต่อไปเนาะ เพราะว่าระยะการพักผ่อนของเฮาแล้วก็ Family Meeting ก็ได้ลงเอยกันแบบ Happy Ending แบบมีความสุขมากๆ เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสต้องกราบขอบคุณทุกๆ ท่าน FC ทุกท่านทุกคน บ่ว่าทั้งผู้ที่ติดตามและรับชม FC ที่อยู่ข้างๆ สาวทาสมาโดยตลอดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หรือว่าสิเป็น FC ที่เข้ามาใหม่ หรือว่า FC ท่านที่ว่าเข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันได้ติดตาม ก็ขอบคุณ ขอบมกขอบใจ ขอบคุณ ขอบความมีน้ำใจทุกท่าน คันบ่มี FC เข้ามาเบิ่ง สาวทาสก็บ่มีช่อง YouTube ของซุมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อไม่เป็นการดองคลิปวิดีโอเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสขอกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวทาสได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้ท่าน ผู้รับชมและ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม ได้รับได้ชมกันว่าวิถีชีวิตสามประเทศน่ะ ยากส่ำใดเนาะจ้ะ เพื่อสิได้เจอกัน หรือว่าเฮาจั่งใดแต่งงานแล้วหรือเป็นหยังคือบ่ได้อยู่นำกัน แต่งงานแล้วเป็นหยังคือได้อยู่คนละประเทศ เป็นหยังสาวทาสคือต้องมีลูกอยู่โซนพุ้นแล้วแฟนคือต้องอยู่นี่ มาติดตามวิถีชีวิตครอบครัวของสามชาติกันเลย สามชาติก็หมายถึงว่าไทย นอร์เวย์ ตุรกีนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สามประเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คือจั่ง 1 ปีมีหนึ่งครั้ง สาวทาสก็สิมาบ้านตุรกีปีละครั้ง 1 ปีต่อหนึ่งครั้ง สาวทาสก็ต้องกลับไทยคือกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กลับปีละเทื่อ มาตุรกีสาวทาสก็กลับปีละเทื่อคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าชีวิต วิถีชีวิตประจำวันต้นๆ แท้ๆ ขนานแท้ของสาวทาสเลยเนาะ ชีวิตวิถีประจำวันสาวทาสอยู่บ้านประเทศนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสาวทาสสิมาอัปเดตบ้านที่อยู่ประเทศไทยว่าสาวทาสสร้างเสร็จแล้วบ่ หรือว่าไปฮอดไสแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิลงคลิปวิดีโอให้รับชมติดตามกันไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ จนนู่นแหละ จนงานเก็บอันสุดท้าย จนได้ขึ้นบ้านใหม่พุ้นแหละ สาวทาสสิอัปเดตให้ท่าน FC ทุกท่านได้เห็น ได้รับชมบ้านใหม่ และก็วิถีชีวิตครอบครัวไทย นอร์เวย์ ตุรกี ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเอง ผู้ใดติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ สาวทาสขอให้โชคดี เฮงๆ ปุริเย่ ปังๆ ตลอดปีและตลอดไป ร่ำรวย สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะท่านเจ้าค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย